ปึ๊บน้ำไหม <laughs> ท่วมเมี่ยงท่วมคักวะ โอเคครับ สวัสดีเลยทุกคนแล้วก็คนดูทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่รุธโอเบะเช่นเคยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ น้ำมาจากไหนไม่รู้นะครับ อยู่ที่ชัยภูมิครับ บ้านลาดใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ ท่วมหนักนะครับ ก็ ประมาณ หัวเข่าได้นะครับ น้ำแรงมากนะครับผม นะครับ ตอนนี้น้ำแรงมากนะครับ อันนี้ผมกำลังเดินไปบ้านเพื่อนนะครับ น้ำแรงนะครับกำลังเดินไปบ้านเพื่อน นะครับ ตอนนี้กำลังลุยไปบ้านเพื่อนครับ ปกติเมื่อวานนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ พอเช้ามาประมาณหกโมงครับ น้ำเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ น้ำแรงน้ำแรง เดี๋ยวเดินดูครับ อันนี้ก็รถสัญจรไม่ได้นะครับ ดับอย่างเดียว นะครับ ขี่มาคือดับนะครับ ต้องเดินนะครับ จักรยานก็ไม่ได้นะครับ ผม ถ้าเป็นรถใหญ่รถสูงๆนี่อาจจะได้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะครับ <coughs> เอาย้ายออกไปเลย <laughs> ไปว่าได้เหรอนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาในซอยนะครับ ท่วมหนักนะครับ แบบว่า ต้องเดินอย่างเดียวครับช่วงนี้นะครับ ต้องเดินนะครับ เราต้องเดินอย่างเดียว ไม่เดินคือเข้าไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกซอยนะครับ กำลังเดินเข้ามานะครับ ต้องใช้เรือนะครับ ต้องต้องใช้เรือนะครับ ถ้าเป็นรถเข้าไม่ได้นะครับ ต้อง ต้องใช้เรือเท่านั้น ผมบุกมาประมาณเพียงเอวนะครับ น้ำลึกมากนะครับ จักรยานก็ขี่ไม่ได้ครับ มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไม่ได้นะครับ ดูครับ ซอยนี้ก็ไม่ไม่ลึกนะครับ แต่ตรงนั้นลึกนะครับ
รุด อย่างมาเนี่ย
ตรงนี้ก็เดี๋ยวเขาก็เอามาม่าอะไรเข้ามานะครับ เพราะว่าออกไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้ มาม่าปลากระป๋องนะครับ นี่นะครับลุยมาแล้วครับ จบแค่นี้นะครับ